เราจะได้รับเหรียญที่ระลึก
สวัสดีพี่น้องเอฟซีหมอลำเสียงวิหคที่น่ารักค่ะ
หนึ่งเหรียญบาทไอหนึ่งเหรียญนะคะ
เอฟซีช่อง YouTube ยายไฝสุผู้สุคนค่ะบ่พ้อกันหลายมื้อเพราะว่าเฮาหยุดไปวันที่
หรือว่า อ่าทำผ้าป่าลอยฟ้า
สิบเจ็ด กับสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ
ผ้าป่าลอยฟ้าร้อยบาทก็จะได้
วันนี้เจอกันที่บ้านโปร่งแค
เหรียญเป็นที่ระลึก
ตำบลด่านช้างอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้อง
หนึ่งเหรียญบาทหนึ่งเหรียญนะคะ ถ้าทำบุญ ประจำวันเกิด
เป็นงานฉลองศาลานะคะนี่ศาลาหลังใหม่เพิ่นอยู่ทางหลังนี่ค่ะ
ร้อยบาทก็จะได้รับเหรียญเป็นที่ระลึกหนึ่งเหรียญค่ะ
งานฉลองศาลาหลังใหม่นะคะพี่น้อง
ถ้าพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางเข้ามาแล้วมีใจใส่ศรัทธาเชิญนะคะ ที่กองอำนวยการร่วมด้วยช่วยกันทำบุญเพื่อจะได้
บ้านโปร่งแค ตำบลด่านช้างอำเภอนากลาง
รวบรวมคณะหมอลำ
จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพี่น้อง
เสียงวิหก
ตอนนี้ก็ศาสตร์
จะได้ยินข่าวว่า
ศาสตร์หลายแล้วนะคะพ่อนะ
เป็นตะมวนมวนนะสันค่ะ
เบิ่งดูศาสตร์ บ่เห็นกันหลายมื้อเพราะว่าวงเฮาหยุดวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด เนาะพี่น้องเนาะ แม่ไฝก็เลยบ่ได้อัปคลิปให้พี่น้องเบิ่งทางช่อง YouTube เนาะค่ะมื้อนี้ก็ มาพ้อกันปกติแล้ววันนี้ก็สิบ่ได้หยุดง่ายดอก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเฮาก็ไล่ไปเลยเนาะค่ะว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มื้อเดียว วันที่ ยี่สิบสี่ ว่างวันที่ ยี่สิบห้า ก็เดินทางไกลไปอรัญญประเทศเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เพิ่นประดับตกแต่งดีดีงามงาม งานฉลองศาลานี่คือศาลาหลังใหม่เนาะค่ะพี่น้องนี่ นี่คือศาลาหลังใหม่เพิ่น เฒ่าแล้วล่ะจ้าเฒ่าแล้ว ห้าสิบปีแล้วค่ะเบิ่งดูพี่น้องงามงาม งามงามอันนี้ศาลาหลังใหม่ฉลองศาลาหลังนี้บ่คะ งานฉลองศาลาหลังใหม่นะครับพี่น้อง
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาบวชน้ำกันมาตุ่มมาโฮมน้ำกันป่านนี้แล้ว มาซอยกันเด้อมากันอยู่กองอำนวยการของ
วัดศิลาอาสน์ตำบลด่านช้างอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู
กรรมการก็ได้ครับผม มามีหยังมาตอบมาโฮมมาบอกสู่กันฟังก็ได้ครับ ขาดเหลือหยังหรือว่าพ่อยังใส่ว่าพ่อยังกินก็มาบอกให้ฟังได้เด้อ เขา คัดบริหงมากกับมาหาเสี่ยวกันเลยเด้อแม่เอ้ย บุญอยู่วัดเนาะ
ศาลาหลังใหญ่
บุญอยู่วัดเนาะบ่ได้หุงกินเองเด้
พาพี่น้องมาเบิ่งศาลาที่เพิ่นฉลองครับพี่น้อง
มาเด้อมาซอยกัน ทำบุญเด้อครับอยู่นี่ก็มีเหรียญ ตอนนี้เหรียญเฮา ตอนแรกที่มีประมูลเหรียญอยู่เหรียญนึงนะครับที่ผมจำได้เหรียญเงินเหรียญสุดท้ายแล้วเป็นเหรียญน้ำเลือดของพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา แต่ได้ก็เป็นบุญบ้านเฮาเนี่ยก็มาซอยกันเด้
ศาลาหลังบักใหญ่ครับพี่น้องศาลาหลังใหม่
อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเฮามาตุ่มมาโฮมกัน
หลังใหญ่คักเลยค่ะ
บัดนี้
นี่ค่ะ
บุญบ้านเฮาแล้วโดนโดนปีมีเทื่อนึง คนบ้านเฮามาอยู่นำกันแล้วมาซอยกันเฮ็ดมาซอยกันสร้างสร้างแล้วแล้วก็มาบุญนำกันเนาะ
มีรางวัล มีรางวัลวัวหนึ่งตัวด้วยนะคะ
ไอ อาจารย์นักดนตรีไปน้อเนาะขอขอจักหน่อยเด้อขอเมโลดี้เบาๆจักหน่อยเด้อพอได้ฟังพอได้นั่นไปมันจะเงียบโพด
พี่น้องหนองบัวลำภูอย่าลืมเด้อค่ะเด้อพี่น้องจังหวัดหนองบัวลำภูเฮานะคะอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูวันนี้พบกับหมอลำเสียงวิหคของเราทำการแสดงซอดแจ้งนะคะพี่น้อง
คณะกรรมการนะเด้อครับคณะกรรมการแต่ได้กันว่าตุ่มมาร่วมกันมาเต้นอีกหลังหนึ่งลงนะเด้อกรรมการครับเรียนเชิญนะครับผมหนาด้านหนามาลงเต้นมาเก็บเต้นซอยกันครับ
ตอนนี้แม่แม่เอฟ ซี กำลังเอาสาดมาปูกำลังมาจองสถานที่หม่องนั่ง
มันจะได้แปลน จะได้มีพื้นที่ใส่สอยในการใส่งานในการเป็นหมอลำของห้องมือนี้
ฟ้าดอกไม้คืองามแต่เพิ่นเอาหยังเฮ็ดนี่พี่น้องเนี่ย ดอกไม้สวยจังเลยเอาอะไรทำเนาะนี่
โอ้ยขออนุญาตบุญเด้อกับแม่เด้อไม่แล้วตู้เย็นอีกสองบัตรนี่มีวันหลักฐานวันพยานบัดนี้
ดอกไม้กระดาษโอ้ ดอกไม้กระดาษพี่น้อง สีเขียวสีเหลืองสีม่วง
คณะกรรมการเด้อครับขออนุญาตเด้อครับคณะกรรมการครับที่ยังว่างอยู่ตอนนี้ครับรบกวนเด้อขอขอแห้งนะครับขอแห้งมามาเต็นน้ำกันเนี่ยจะได้มีพื้นที่ใส่สอยน้ำกันครับเมื่อนี้อยู่บนนอนอ
เนี่ย วัดศิลาอาสน์บ้านโป่งแค ตำบลด่านช้าง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะสำหรับวันนี้ครับพี่น้องมื้ออื่นเราก็สิเดินทางไกลไปบึงกาฬค่ะสามเกือบสามร้อยโลค่ะพี่น้องมื้ออื่นนี่ก็ได้พี่น้องทางสาแก้วกับพ้อกันวันที่ยี่สิบห้าตลาดอินโดจีนอำเภออรัญญประเทศนะคะพี่น้องกรุงเทพพ้อกันวันที่สามเด้อวันที่สามสถานีรถไฟกลางบางซื่อนะคะใกล้ๆกับหมอชิดนี่แหละครับบรรยากาศมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิอบอ้าวจักหน่อยตอนยายไฝนั่งรถอันโดยสารมาฮอดบขสหนองบัวลำภูนั่นมีฝนตกโปรยปลายลงมานิดหน่อยนะครับปอกๆแปกๆลงมาอืมแต่ว่าตอนนี้ฟ้าขาวดาวแจ้งแล้วสว่างไสวแล้วคือสิบ่มีฟ้ามีฝนดอกค่ะอากาศก็ร้อนร้อนอีสานบ้านเฮาก็ได้ร้อนไปแต่ให้ฝนตกอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าตกหั้งบ่ให้ตกแบบว่าจนหมอลำเล่นบ่ได้แหมตกมาพอให้ซุ่มให้ชุ่มฉ่ำให้มันเย็นขึ้นจักหน่อยโลกมันร้อนเกินไปโพดตอนนี้เวทีของเราก็กำลังจะเสร็จแล้วนะคะยกคานไฟขึ้นนี่ก็ใส่ฉากอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง สาดกันหลายพุ่นน่ะเบิ่งดู เอาพี่น้องจ๋าส่ำนี้ก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนค่ะ โปรดติดตามมือต่อไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อยายไฝสิพยายามถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไปซุมื้อซุมื้อค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย